สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับวันนี้มันถ่ายนอกสถานที่นะครับ บ้านแฟนอีกแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับจะเป็นเหมือนกัน3องค์นะครับ ครับ จะเป็น ของวัดปราสาทบุญญาวาสพิมพ์แจกนะครับ มีด้วยกัน3องค์นะครับ นี่นะครับพิมพ์แจกนะครับของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับเดี๋ยวให้ดู จะให้ดูทีละองค์นะครับ นี่ครับ องค์ละ200 บาทนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์แจกนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ พิมพ์แจกนะครับ ก็มีองค์นะฮะ3องค์นะครับนี่ เหมือนกันหมด3องค์เลยนะครับนี่ เขาเรียกพิมพ์แจกนะครับ วัดปราสาทนะครับ บุญญาวาสนะครับ นี่นะ เป็นพิมพ์แจกนะครับ องค์ละ200 บาทนะครับ ของวัดปราสาทนะครับ องค์ต่อมาเนี่ยนะครับ องค์โอ้ยขอ มือโดนนะ องค์นี้จะเป็น พระสมเด็จปกโพนะครับข้างดาวนะครับ เจ้าคุณเที่ยงนะครับวัดระฆังนะครับ เนี่ยปี07นะครับ นี่นะขออนุญาตไม่ได้ลงกล้องให้นะครับเพราะไม่ถนัดนะ พอดี ผมต้อง เอียงตัวเยอะนะครับเพราะว่าถ่ายบนร้านไม่มีเก้าอี้นั่งนะครับ นี่นะ ปกโพเจ้าคุณเที่ยงนะครับวัดระฆังนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่250 บาทนะครับ นี่นะ สมเด็จปกโพเจ้าคุณเที่ยงข้างยันนะครับไอ้ข้างดาวนะครับ ปกโพเจ้าคุณเที่ยงนะปี07นะครับ องค์ต่อมานี้ผมตีว่าเป็น สมเด็จ7ชั้นวัดเกตนะครับ หรือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์นะอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ นี่นะเดี๋ยวผมซูมดีกว่านะฮะตรงนี้นึง นี่นะ เดี๋ยว ย้อนดู ปกโพเจ้าคุณเที่ยงใหม่นะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ซูมนะครับเมื่อกี้เหมือนจะหลอกตาไปหน่อยนะครับ นี่นะ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ250 บาทนะครับ ปกโพข้างดาวเจ้าคุณเที่ยงนะครับปี07นะครับ องค์ต่อมานี่เป็นปกโพนะครับ ปกโพ หลังยันเลข5นะครับ หลวงพ่อใช้นะครับ วัดโบสถ์นะครับอยุธยานะครับ ปกโพหลวงพ่อใช้วัดโบสถ์นะครับ หลังยันเลข5นะ เสียงจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ข้างถนนนะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น พิมพ์ล้อพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับ องค์นี้จะเป็น พระประภามณฑลนะฮะ หลวงพ่อสมชายวัดปาริวาสนะครับนี่ครับ นี่ครับพระวัดปาริวาสนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงแก่น้ำมันหน่อยนะฮะ หลวงพ่อสมชายนะครับ นี่ครับ อันนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ยถอดพิมพ์มาได้สวยนะครับ พามณฑลนะครับ องค์ต่อมานี่ เป็นพิมพ์ป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อถินวัดป่าเลไลนะครับ องค์นี้ผสมเนื้อดิน กุเก่านะครับ นี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นชาดานะครับจะเป็นเอกลักษณ์นะครับของหลวงพ่อถินนะครับวัดป่าเลไลนะฮะ สุพรรณบุรีนะครับ นี่นะ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่250 บาทนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับพิมพ์ป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อถินนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับ องค์ต่อมานี่นะฮะ จะเป็นนางพญานะครับ พิมพ์วัดปราสาทปี06นะครับ เป็นพิมพ์นางพญานะครับตรงนี้มีกระเตาะตรงนี้นิดนึงนะฮะ องค์นี้ เปิดอยู่ที่180 บาทนะครับ180นะไม่ถึง200นะครับ180 บาทนะครับ มีกระเตาะด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ครับอันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับมีกระเตาะตรงปลายนี่นะ องค์ต่อมาเนี่ยครับ อันนี้เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ชินราชนะครับ เหมือนของ กระดูกผีของหลวงพ่อพุ่มนะ นี่ฮะ เป็นพิมพ์ชินราชนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นพระถอดพิมพ์มานะครับ อันนี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ องค์ต่อมานี่ องค์นี้นะเด็ดเลยครับ เป็นพระนางพญาเนื้อผงนะครับผมตีเป็นกระดูกผีวัดโพนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะ พระหนานะครับ เนี่ย เป็นเนื้อผงนะครับผงคล้ายๆหลวงพ่อพิงวัดปามะกอกเลยนะครับ นี่เนี่ย มีเม็ดดำๆแดงๆนะครับเป็นหรือเม็ดพริกไทยนะครับ ตรงนี้นะ สนใจสามารถทักมาสอบถามได้นะครับตรงนี้นะ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องก็เบอร์ที่เบอร์โทร 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถทักไลน์มาได้นะครับรอไปด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ